สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ๆทั้งสองท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ เอ เอ สำโรงนั่นเองนะครับ
ชุมทองสองสี่ เอ วี
ครับผม เอ วี นั่นเองนะครับตอนนี้อยู่กับสองท่านนะครับ
ใช่
พี่เกดแล้วก็พี่เกียรติครับกอไก่เหมือนกัน แล้วก็ผมก็เบฟสามกอเลยทีเดียวนะครับ
ของพี่เกดอยู่ เอ วี สิบเอ็ด ค่ะ
พี่สมเกียรตินะครับ ยู เอ วี สิบสี่
เกริ่นเลยนะครับว่าสองท่านเนี่ยมีประสบการณ์ดูแลลูกค้า เอ เอ นี่ค่อนข้างเยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์ประสบการณ์ของพี่ๆทั้งสองท่านนะครับในการดูแลลูกค้าเนี่ยโหมันดีสุดยอดแค่ไหนนะครับ อย่างแรกพี่เกดก่อนเลยนะครับว่าคนเราทุกคนใช่ไหมครับพี่เกดทำไมต้องทำประกัน
ครับ คนเราทุกคนทำไมถึงต้องทำประกัน เพราะว่าคนอ่ะมีเกิดแก่เจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนาะ ระหว่างทางอ่ะ ถ้าเกิดการเกิดอ่ะ เหมือนกับเด็กอะค่ะ ต้องมีการศึกษาเนาะ สมมุติว่าพ่อแม่ไม่อยู่อย่างเงี้ย เราจะส่งต่ออะไรให้กับลูก ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เก็บกับประกัน แล้วเราจะไปเก็บอะไรที่มันแน่นอน ถ้าเกิดใช้ใช้ทุนสูงเงี้ย ถ้าเกิดวันนึงเราไม่อยู่ เราจะไปถึงฝั่งฝันอันนั้นไหม เราจะต้องเอาเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่เก็บให้ลูกไหม หรือว่าวันนี้เราค่อยๆทยอยแบ่งจ่าย แต่ว่าพอเก็บไปแล้วปุ๊บได้เงินก้อนใหญ่มาในวันที่เราไม่อยู่
เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะพี่เกดทำให้ลูกค้าได้รู้จักวางแผนก่อน ส่วนใหญ่ลูกค้า เอ เอ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปพี่เกียรติครับทำไมลูกค้าถึงสมัครประกันกับพี่เยอะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าแนะนำซะส่วนใหญ่ด้วยเนอะ
คิดว่าถ้าเราอยู่มาสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีลูกค้าแนะนำแต่เราพยายามที่จะขยายตลาดไปหาลูกค้าคนที่เราไม่รู้จักด้วยเมื่อกี้ก็ถามอะไรนะทำไมคนถึง
ทำประกันครับ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเนอะ
อ๋อ โอเคเพราะว่าคนเนี่ยมันมีความสามารถความสามารถของคนเนี่ยมันมีคุณค่าเมื่อมีคุณค่าเสร็จทำให้ก่อเกิดรายได้ถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยความสามารถหรือเวลาของคนเนี่ยมันหมดไปรายได้มันก็จะไม่มีการประกันเนี่ยมันก็จะมาช่วยตรงนี้เพราะว่าการทำประกันเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อความรักที่เรามอบให้ใครคนใดคนหนึ่งการประกันชีวิตเนี่ยแหละตอบโจทย์ในการให้ความรักกับคนใดคนหนึ่ง
ถือว่าสุดยอดนะครับ รวบรัดมากๆ พี่เก๋นี่ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าแนะนำเหมือนกันเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็แสวงหาลูกค้ารายใหม่ด้วย
เพราะว่าอะไร จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านหญิง ท่านหญิง อีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าท่านหญิงนั่นเองนะครับ
ท่านหญิงท่านหญิง
ใช่ ท่านหญิง แนะนำตัวครับผม
หญิงวรารัตน์นะคะ เป็นที่ปรึกษาทางการเงินค่ะ
ตัวเต็งเลย ตัวเต็งของพี่เกียรติเลย
จ้ะ
ประจำห้องอยู่ห้องนี้นี่แหละ มีปรมาจารย์ทั้งสามท่านเลยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆผมก็จะอัญเชิญนะครับมา
อัญเชิญเลยเหรอ
ใช่ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจถึงเรื่องของ เอ เอ็ม คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้น อย่างของของหญิงใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทำไมลูกค้าถึงทำประกันกับหญิงครับ
เราให้คำแนะนำเขาแล้วเขาก็เห็นประโยชน์การทำประกันค่ะ แล้วเขาก็ยังมีความรักให้กับครอบครัว แล้วมันคือการโอนย้ายความเสี่ยงอันดับแรกๆที่เราอะค่ะต้องวางแผนอุดรูรั่วให้เต็มก่อนค่ะ
ใช่เลยครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทั้งสามท่านนะครับ มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เป็นอาชีพอาชีพ
ให้ทำอะไร
ให้ทั้งสามท่านนะ เชิญชวนเพื่อนๆนะ ถ้าอยากจะทำประกันเนี่ยยังไงได้บ้างครับผม เชิญชวนหน่อย
เชิญชวนเพื่อนๆมาทำประกันโฆษณาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
โฆษณานิดนึง
โอเค อยากทำประกันนะคะ หรือว่าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับประกันเพิ่มเติม แล้วก็อยากมีตัวแทนที่ดูแลดีนะคะ เหมือนครอบครัว ก็สามารถโทรมาหาเกดได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง หก เก้า สี่ ค่ะ ไอ ดี นะคะ เค เอ ที อี สี่ห้าหก ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่คือพี่เกดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะให้พี่เกดดูแลนะครับในเรื่องของมาเป็นลูกค้าประกันกับพี่เกดนะครับ ติดต่อพี่เกดทางช่องทางที่พี่เกดแนะนำท่านต่อไปครับ
ค่ะ หญิงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการวางแผนทั้งเรื่องการโอนย้ายความเสี่ยงเรื่องการเกษียณสามารถติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวให้ก้อใส่เบอร์ให้นะคะ ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ และนี่คือของท่านหญิงนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ
อ๋อ
อยากให้ท่านหญิงดูแลนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายที่พี่เกียรติของเรานั่นเองครับ
ถ้าใครอยากจะวางแผนทางด้านการเงิน หรือว่าเกี่ยวกับความคุ้มครองทางด้านชีวิตสุขภาพ หรือเกี่ยวกับการวางแผนเกษียณอายุ ติดต่อตัวแทนที่ท่านรู้จักถ้า
แต่ถ้าให้ดีก็พี่เกียรตินะครับผม
อ่าครับผมก็ยินดีครับ
และนี่คือเฮียเกียรตินั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนเรื่องลือลือนามของชุมทองแห่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่คือรวบรวมทั้งสามท่านมาให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ในโอกาสต่อๆไปเนี่ย ถ้าเกิดมีจังหวะโอกาสที่เราว่างตรงกันนะครับ ผมก็จะมาหยิบบุคคลในตำนานนี้นะครับ มาเล่าสู่แบ่งปันเรื่องราวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันใช่ครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ
อายุงานรวมๆ
พยายามอัญเชิญมาให้ได้ แล้วก็จะสื่อสารให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจในการทำประกันนะครับ ประกันที่ไหนก็คือมันดีหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทำประกันแล้วเหมือนแบบเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย
เออใช่
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ได้ครับวันนี้ทั้งสี่ท่านนะครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆ
เปลี่ยนไดอะล็อกมาด้วย